อ่า สวัสดีค่ะเพื่อนๆมื้อนี้ก็สิพาเพื่อนๆมาเบิ่งในส่วนวิธีการทำ คั่ว พริกเนาะคั่วพริกแห้ง วิธีการทำ คั่วหมากพริกแบบใด มันจังสิบ่มีกลิ่นฉุนเนาะเฮาจังสิบ่อายบ่จามเวลา เวเวเวลา ตำหมักพริกหรือว่าเวลาคั่วพริก มันจังสิบ่มีกลิ่นฉุนเนาะ จะพามาเบิ่งเทคนิคการเฮ็ด ง่ายๆ เทคนิค ที่บางคนเขาจะบ่ค่อยบอกบางคนก็บอกแล้วแต่ มันก็สิมีสูตรเล็กน้อยอยู่ อ่ามาเบิ่งเลยจ้ะในส่วนนี้ก็จะมีพริกจ้ะ มีพริก แล้วก็จะมีเกลือ อ่าแล้วมาเริ่มลงมือเฮ็ดกันเลยเนาะ ในส่วนของขั่วพริกนี่ มันสิเป็นการใส่ประกอบอาหารหลายอย่าง ลาบขมต้มแซ่บได้เบิดแกงอ่อม เฮ็ดน้ำพริก เฮ็ดหลายอย่าง เฮ็ดเมนูได้หลายอย่าง พริกนี่ในการคั่วพริก อ่า ไฟฮ้อนแล้วเนาะบัดนี้ อ่า ไฟฮ้อนแล้วจ้ะ เอาพริกลง ใส่เกลือเล็กน้อย บ่ให้มันฉุนนะจ๊ะในการใส่เกลือ แล้วก็คนจ้ะ เห็นบ่จ้ะมันมีควันอยู่แต่มันจะบ่ฉุนมันจะบ่บ่ไอแล้วก็จะบ่จาม เทคนิคนี้เนี่ยจ้ะ ในส่วนนี้นำไปใส่ได้เบิดสู่หลังคาเรือน สำหรับมือใหม่เนาะผู้ใดบ่ค่อยได้เคยคั่วพริก มันก็เป็นเทคนิคง่ายๆที่ประยุกต์เอามาประดิษฐ์ประดอยใส่ได้ อ่า เรียบร้อยแล้วจ้ะ มะพริกนี่ต้องตากให้มันกรอบด้วยจ้ะจังมา จะมาคั่วมันจังเวลาตำ อีกเทคนิคหนึ่งก็คือมะพริกนี่ต้องตากให้มันแห้งให้มันกรอบจะเอามาคั่ว มันสิตำง่าย อ่า ตอนนี้ก็ลงครกเรียบร้อยแล้วเนาะ สิบะ ถ้าชุนมันก็จะบ่ชุนแห้งจ้ะ แต่ว่าเราต้องอยู่ทางเหนือลมด้วยจ้ะจะให้อันนี้ อายมะพริก อีกอย่างหนึ่งก็คือเราต้องอยู่ทางทิศเหนือลม อืมจ้ะ เอามาเบิ่งเนาะบาดนี้ขั้นตอนต่อไป การตำพริก มันก็จะตำไปเรื่อยๆทำใส่ถ้าเราใส่เกลือนี่ มันจะบ่มีกลิ่นฉุนจ้ะ มันจะบ่ค่อยสมัคร แล้วก็จะบ่อาย ถ้าแม่นอายก็อายแค่เล็กน้อย เพราะว่าเราอยู่ทางใต้ลมมันก็เลยอาย มักพริกต้องตากให้แห้ง เห็นอยู่บ่จ้ะ มันอาจจะบ่สว่างนี่เนาะ อ่าพี่จะพามา ในส่วนที่มันแจ้งๆแน่เนาะ อ่า ในส่วนนี้จะพอเห็นอยู่เนาะ เสียงดังดีขนาดได้บานที ถ้าก็จะตำให้มันแหลกก่อนเราจะนี่เนาะ ก่อนสิเก็บกระปุกไว้กิน มันก็เป็นเคล็ดลับง่ายๆที่เราต้องใส่เนาะ มักพริกคือต้องตากให้แห้ง ตากให้แห้งแล้วก็ต้องใส่เกลือนำเล็กน้อย เพื่อบ่ให้มันมีกลิ่นฉุน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเราต้องอยู่ทางเหนือลม ห้ามอยู่ใต้ลมโดยเด็ดขาด ก็บาดนี้เวลาตำก็ขึ้นอยู่กับว่าครอบครัวใดมักหยาบมักละเอียด แบบใด บางครอบครัวเขาก็สิมักละเอียด บางครอบครัวก็สิมักแบบหยาบๆแหน่ เราก็ตามตาม ตาม ครอบครัวไผมันนั่นล่ะจ้ะ อ่า นี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะ เห็นอยู่บ่จ้ะ จากนั้นเราก็จะนำมาตักใส่กระปุกเนาะ เบิ่งกระปุก เราก็จะมาใส่กระปุก ตักพริก ใส่กระปุกจ้ะ อ่าเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะ ถ้ากระปิดใส่กระปุกไว้กิน อ่าเสร็จเรียบร้อย คลิปนี้ก็มีแค่นี้ละค่ะหวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆเนาะ วิธีการคั่วพริก